วันนี้จะมารีวิว อาหารบ้านๆของน้ำผึ้งเดือนห้าสายบันเทิงกันนะจ๊ะทุกคน ตุ๋นหมู ที่กินไปเยอะแล้วเหลือแค่นี้นะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยนะขอบอก ราคา ไม่มี เพื่อนให้มา ข้าว ชามโตๆราคา ไม่มี ไปเอามาจากวัด ยอดมะระขี้หนู ผักอะไร จำไม่ได้ต้านมะเร็งได้นะ ราคา ไม่มีเพื่อนให้มา ยอดมะระขี้นก ราคาไม่มีเหมือนกันเพื่อนให้มา น้ำพริกกะปิ ราคา ยี่สิบบาท ซื้อไม่ได้ฟรี มะระขี้นก ราคา สิบบาท ขม แตงกวา สิบบาท อร่อย ขนมจีน ราคา สิบห้า บาท ชิมหน่อยสิอร่อยไหม อันนี้ซื้อมันนะ ไม่ได้มาฟรี ตกลงแล้วซื้อได้กี่บาทเนี่ย ได้กินของตั้งหลายอย่างนี่คืออาหารบ้านๆของน้ำผึ้งเดือนห้าใส่บันเทิงนะจ๊ะ โอ๊ยทำไมแกะยากแกะเย็นเหลือเกินเนี่ย อืม เฮ้ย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 ทำไมแกะยากจังครับพี่น้อง อืม ชิม กันเลยนะ อืม อร่อยอ่ะ อืม เรามาชิมกันเลยนะทุกคน น้ำพริกกะปิ กับข้าว อืม กับผัก อร่อยมากๆเลยอาหารบ้านๆ อืม อืม สุดยอด อืม ผักมีอีกเยอะเลย ถั่วงอก หนึ่งโลยี่สิบห้า ซื้อมา อืม อืม อืมอร่อยอ่ะ อืม ลองกอง สองโล ห้าสิบถูกถูก อือแซ่บอีหลีนะทุกคน เออ อร่อยมากเลยแค่นี้นะ เดี๋ยววันหน้าจะมารีวิวอาหาร ให้ดูใหม่ เนี่ยมะม่วงก็มี สามลูกยี่สิบแต่ยังไม่ได้ปอกเลยไม่ได้รีวิวให้ดูนะ อืมมีเยอะแยะ กาแฟก็มี นี่นะ เนสกาแฟ กินเป็นกาแฟดำทุกเช้า อร่อย หอมขนมปัง ที่แสนอร่อยนี้กินคู่กันกับกาแฟนะทุกคน จะแซ่บมากๆเลยนะแค่นี้นะขอไปกินอาหารเอาน้อยนิดนี่ก่อนนะส่วนมากเขาให้มาแค่นี้นะ บ๊ายบาย